ช่วงที่ผ่านมานะคะ หลายฝ่ายพยายามอธิบายถึงต้นเหตุของค่าไฟฟ้าแพง โดยให้เหตุผลในหลายมิติค่ะ เช่น โครงสร้างอุตสาหกรรมไฟฟ้าของไทยที่เป็นกิจการไฟฟ้าผู้รับซื้อรายเดียว ทำให้ค่าไฟไม่เป็นธรรม หรืออย่างการที่ภาครัฐปล่อยให้เอกชนเข้ามามีบทบาทในการผลิตไฟฟ้ามากขึ้น หรือจะเป็นประเด็นปริมาณไฟฟ้าสำรองมีมากเกินไป ส่งผลให้ค่าความพร้อมจ่ายสูง และอีกประเด็นนะคะ สัดส่วนการใช้พลังงานหมุนเวียนยังน้อยเกินไป อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อวิเคราะห์เชิงลึกนะคะ จะพบว่าสาเหตุหลักที่ทำให้ค่าไฟแพงไม่ใช่ปัจจัยเหล่านี้ แต่เกิดจากค่า Ft หรือค่าไฟฟ้าผันแปร ซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญที่แปรผันตามต้นทุนเชื้อเพลิงที่ใช้ผลิตไฟฟ้า โดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติ เพื่อให้เข้าใจต้นตอของปัญหามากขึ้นนะคะ ต้องมาดูค่ะว่าโครงสร้างการคำนวณค่าไฟฟ้าในปัจจุบันเป็นอย่างไร
YWORLD
ค่าไฟฟ้าที่ประชาชนจ่ายในแต่ละเดือนนะคะ จะประกอบด้วย สี่ ส่วนหลักได้แก่ หนึ่ง ค่ะ ค่าไฟฟ้าฐานคำนวณจากต้นทุนการผลิตไฟฟ้า สอง ค่าบริการ ค่าดำเนินการที่กฟน.และกฟผ.เรียกเก็บเพื่อดูแลระบบค่ะ สาม นะคะ ค่า Ft ค่าไฟฟ้าผันแปร ปรับขึ้นลงตามราคาก๊าซธรรมชาติ และต้นทุนการนำเข้าพลังงาน สี่ นะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดจากค่าไฟฟ้าฐานบวกค่า Ft บวกค่าบริการค่ะ ซึ่งจากส่วนประกอบเหล่านี้นะคะ ค่า Ft ค่ะ เป็นตัวแปรหลักที่ทำให้ค่าไฟแพงขึ้นมากที่สุด ซึ่งเชื่อมโยงกับแหล่งพลังงานที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้า โดยปัจจุบันนะคะ ไทยผลิตไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติสูงถึง หกสิบเอ็ดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ โดยมีแหล่งที่มา สาม แหล่งหลักได้แก่ หนึ่ง ค่ะ ก๊าซธรรมชาติจากอ่าวไทย หกสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สอง นะคะ LNG หรือก๊าซธรรมชาติเหลวนำเข้า ยี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และ สาม ค่ะ ก๊าซจากเมียนมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในอดีตค่ะ ไทยนะคะ ใช้ก๊าซจากอ่าวไทยเป็นหลัก คิดเป็นสัดส่วน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ต้นทุนการผลิตไฟฟ้าต่ำ แต่หลังจากหมดอายุสัมปทานแหล่งเอราวัณบงกชในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปริมาณก๊าซจากอ่าวไทยนะคะ ลดลงเหลือเพียง สองร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน จากเดิมนะคะ แปดร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน ทำให้ต้องนำเข้า LNG มากขึ้น ซึ่งมีราคาที่สูงกว่าค่ะ นอกจากนี้นะคะ ราคาก๊าซ LNG ยังได้รับผลกระทบจากปัจจัยภายนอกค่ะ เช่นสงครามรัสเซียยูเครนทำให้ราคาพลังงานในตลาดโลกสูงขึ้น และค่าเงินบาทอ่อนตัวส่งผลให้ต้นทุนการนำเข้าเพิ่มขึ้นค่ะ ปัจจัยเหล่านี้นะคะทำให้ค่า Ft พุ่งสูงขึ้น ส่งผลให้ค่าไฟแพงขึ้นตามไปด้วย โดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเสนอค่ะว่าการบริหารจัดการพูลแก๊สใหม่อาจช่วยลดค่าไฟลงได้ถึง สี่สิบ สตางค์ต่อหน่วย ทีนี้เรามาดูคำถามสำคัญที่ต้องพิจารณาก็คือทำไมคนไทยไม่สามารถใช้ก๊าซจากอ่าวไทยเป็นหลักในการผลิตไฟฟ้าทั้งที่ราคาถูกกว่าได้ โดยปัจจุบันนะคะก๊าซจากอ่าวไทยค่ะส่วนหนึ่งถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีในราคาที่ถูกกว่าพูลแก๊สที่ใช้ผลิตไฟฟ้า หากสามารถจัดสรรสัดส่วนก๊าซจากอ่าวไทยให้เหมาะสมขึ้น ต้นทุนค่าไฟอาจจะลดลงได้นั่นเองค่ะ ซึ่งหลักการนี้นะคะสอดคล้องกับการใช้แร่ลิกไนต์จากเมืองแม่เมาะของกฟผ.
เพื่อนำมาผลิตไฟฟ้าโดยตรง ซึ่งช่วยลดต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ซึ่งประเด็นนี้นะคะก็มีข้อถกเถียงกันค่ะว่า การให้เอกชนเข้ามาผลิตไฟฟ้ามากขึ้นทำให้ค่าไฟแพงขึ้น แต่เมื่อมองในภาพรวมจะพบค่ะว่า ภาครัฐยังคงมีบทบาทสำคัญในการควบคุมราคาไฟฟ้า โดยปัจจุบันนะคะกฟผ.ค่ะทำหน้าที่เป็นผู้ซื้อไฟฟ้ารายเดียว เพื่อควบคุมเสถียรภาพของระบบไฟฟ้า และรักษาราคาค่าไฟให้เหมาะสม หากเปิดให้เอกชนเข้ามามีบทบาทมากเกินไป อาจเกิดปัญหาการผูกขาดและค่าไฟพุ่งสูงขึ้น ซึ่งก็มีกรณีศึกษาจากต่างประเทศนะคะ พบค่ะว่าญี่ปุ่นนะคะ มีเอกชนบริหารไฟฟ้าทำให้ค่าไฟสูงถึงหน่วยละ แปด บาท และแต่ละพื้นที่นะคะ ก็มีราคาต่างกันค่ะ มาดูที่สหรัฐกันบ้างนะคะ บางรัฐนะคะก็เคยเกิดวิกฤตไฟฟ้าขาดแคลนจากการเปิดเสรีไฟฟ้ามากเกินไปค่ะ แต่เมื่อหันกลับมามองที่ไทยนะคะ โครงสร้างปัจจุบันช่วยให้ยังสามารถควบคุมราคาค่าไฟได้ แม้สัดส่วนการผลิตของกฟผ.จะลดลงเหลือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังมีบทบาทสำคัญในการกำหนดนโยบายพลังงานของประเทศค่ะ สรุปก็คือค่าไฟแพงขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการเชื้อเพลิงนั่นเองค่ะ หนึ่งนะคะ ค่า Ft ค่ะ เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ค่าไฟแพงขึ้น โดยแปรผันตามราคาก๊าซธรรมชาติและต้นทุนการนำเข้า LNG สอง นะคะ แนวทางแก้ปัญหาค่าไฟแพงต้องเน้นการบริหารจัดการพูลแก๊สให้เหมาะสม และใช้ก๊าซจากอ่าวไทยให้มากขึ้นค่ะ สาม นะคะ การรักษาโครงสร้างรัฐวิสาหกิจในการจัดการไฟฟ้าเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันการผูกขาดและควบคุมราคาค่าไฟฟ้าค่ะ สี่ ค่ะ การพึ่งพาพลังงานจากภายในประเทศมากขึ้น จะช่วยลดต้นทุนค่าไฟในระยะยาวค่ะ แล้วทางออกที่เป็นไปได้ขณะนี้ก็คือการปรับสัดส่วนการใช้ก๊าซจากอ่าวไทยในพูลแก๊ส และหาแนวทางลดการพึ่งพา LNG นำเข้า ซึ่งจะช่วยลดภาระค่าไฟของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
YWORLD.